จริงๆมันดูไม่น่าจะมีปัญหา
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ ถ้าป่วยก็รายงาน
ค่ะ
ออกอาการมาคุณหมอยืนยันส่งมาที่ทางราชทัณฑ์รายงานไปรัฐมนตรี ปรากฏโยนกันไปโยนกันมาแบบนี้
อืม
คุณผู้ชมฮะพูดถึงที่สภายังมีอีกหลายเรื่องหนึ่งในนั้นเป็นเรื่องคุณทักษิณ
อืม
พรุ่งนี้ครบ120 วัน
อืม
ที่คุณทักษิณเนี่ยเข้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
4 เดือนนะ
จริงๆราชทัณฑ์เขามีกฎอย่างนี้ก็คือ30
อ่า
วัน60 วัน120 วัน นะฮะก็จะต้องมาพิจารณาใหม่ว่านักโทษที่ป่วยเนี่ยต้องได้รับการรักษาต่อไหมอาการเป็นอย่างไรบ้างแต่ดูเหมือนตอนนี้ทุกคนโยน
ค่ะ โบยกันไป
นะฮะเราไปคุยกับทางรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ก็ตอบแค่ว่าเดี๋ยวราชทัณฑ์จะแถลง
อืม
แค่นี้ ไปคุยกับราชทัณฑ์โยนไปโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจก่อนหน้านี้โยนกลับมาราชทัณฑ์
อืม
ประเด็นคือเรื่องนี้หลายคนวิเคราะห์ว่าจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวนะ
อืมอืม
ที่จะเขาเรียกสร้างความสั่นคลอนให้กับรัฐบาลเพื่อไทย เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยโอเคละเป็นนักโทษเด็ดขาดกลับเข้ามาได้รับการอภัยโทษเหลือแค่1 ปีแต่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลประเด็นสำคัญคือไม่ได้มีใครห้ามคุณทักษิณป่วย
อืม
แต่ไม่มีใครพูดถึงไง
ค่ะ
โดยอ้างเรื่องของสิทธิ์ ของผู้ป่วย
อืม
ใช่ไหมครับอาการเป็นยังไง
อ่า
สมควรอยู่โรงพยาบาลไหม
ค่ะ
หรือกลับไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้หรือว่าหายดีแล้วหรืออะไรก็ตามนะครับนักข่าวก็เลยไปถามทางรองปลัดกระทรวงยุติธรรมคุณสาการเพชรนรินทร์ตอนนี้ท่านก็รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ย ก็บอกอย่างนี้ฮะ คุณหมอรักษาอยู่ตอนนี้ถ้าคุณหมอเห็นว่าทักษิณจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลต่อหลังครบ120 วันก็อยู่ต่อได้ ก็ต้องรอผบ.เรือนจำแจ้งมาที่ตัวของรองปลัดอีกทีหนึ่ง หมายความว่าไงฮะหมายความว่าถ้าคุณหมอเห็นว่านะครับ ย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ โรงพยาบาลตำรวจนะครับ รักษาราชการแทนนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ นะฮะพลตำรวจโททวีสินเวชวิธารอนเนี่ย บอกแบบนี้อ๋อเรื่องคุณทักษิณเหรอถามราชทัณฑ์
<laughs> โอ
แล้วจะยังไง
้
คือถ้ายึดตามหลักการจริงๆที่ระบุไว้ในกฎกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมอืม
เรื่องการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษานอกเรือนจำเนี่ยมันชัดเจนว่าถ้าพักรักษาเกิน120 วันต้องมีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก่อน รวมถึงความเห็นแพทย์ที่รักษาเพื่อรายงานให้รัฐมนตรียุติธรรมรับทราบ คนอย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็เลยบอกเนี่ยท่านนายกลาพักร้อนถูกจังหวะเลย เหมือนกับไม่อยากจะตอบเรื่องนี้หรือเปล่าเรื่องครบ120 วันคุณทักษิณเนี่ยฮะทุกคนก็เลยวิจารณ์ว่านี่คือ VVIP ของแท้ของภาษาวัยรุ่นอะไรนะของแท้
ของแท้
<laughs> นะฮะ ก็ทางหมอที่โรงพยาบาลตำรวจที่รักษาคุณทักษิณก็ต้องทำความเห็น
อืม
และส่งข้อมูลการรักษาตลอด120 วัน
อืม
ไปให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ คือคุณณัฐีทองปราด ผบ.เรือนจำก็ต้องขอความเห็นไปที่รักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์
อืม
ก็จะมีความเห็นอยู่2ทาง1เห็นชอบ2ไม่เห็นชอบแล้วรายงานไปที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมนี่เป็นขั้นตอนจริงๆมันดูไม่น่าจะมีปัญหา
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ ถ้าป่วยก็รายงาน
ค่ะ
ออกอาการมาคุณหมอยืนยันส่งมาที่ทางราชทัณฑ์รายงานไปรัฐมนตรี ปรากฏโยนกันไปโยนกันมาแบบนี้
อืม
ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกถ้าคุณหมอลงความเห็นว่าคุณทักษิณจำเป็นต้องรักษาต่อเนื่องเนี่ยก็สามารถขยายเวลาได้
ก็อยู่ที่หมอแล้วล่ะถ้าฟังแบบนี้
ก็อยู่ที่หมอ เผือกร้อนไปอยู่ที่หมออีกแล้ว
ใช่
อ้าวนะฮะจะจบยังไงแต่ทางการเมืองไม่จบนะฮะทางการเมืองวันนี้เนี่ยเราไปพูดคุยกับหลายคน
เออ ค่ะ
อ่ะเอาง่ายๆเอาคนเพื่อไทยก่อน
อ่า
คุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี
มองเรื่องนี้ยังไงคะ
เขาบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับหมอเหมือนเดิม
อืม
นะครับถ้ารักษาตัวครบ120 วันเนี่ยรัฐบาลก็แทรกแซงอะไรไม่ได้ มันเป็นเรื่องของดุลยพินิจของแพทย์ เพราะว่าระเบียบราชทัณฑ์มันก็มีชัดเจนแล้วก็มีมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วไม่ใช่รัฐบาลนี้ที่ออกนะ
อ๋อมีมาตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอคะเรื่องของการคุมขังนอกเรือนจำเนี่ย
ครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณทักษิณก็เข้ามาถูกต้อง
อ๋อ
ตามกระบวนการยุติธรรมตอนนี้อายุ70กว่าแล้วและคนวัยนี้เจ็บป่วยก็มีอาการแตกต่างกันไป
อืม
อย่ามองการเมือง
ค่ะ
อย่ามองเป็นสองมาตรฐานไม่อย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นประเทศชาติไม่สงบสุข
ค่ะ
เราหลุดความขัดแย้งมาเยอะแล้วนี่
แอ
คนพรรคเพื่อไทยบอกแบบนี้แต่ทีนี้วันนี้ก็เดือดอีกเหมือนกัน
เออ ค่ะ
ที่กรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรนะครับคือคุณชัยชนะเดชเดโชเป็นประธานกรรมาธิการจากค่ายประชาธิปัตย์เนี่ยเขาทำหนังสือเชิญพันตำรวจทวีรัฐมนตรียุติธรรมมาชี้แจงเรื่องนี้แหละ
อืม
สัปดาห์ที่แล้วก็เชิญใช่ไหมเชิญคุณแจ็ควัชระเพชรทอง
ค่ะ
เชิญโรงพยาบาลตำรวจเชิญราชทัณฑ์มาทีนี้ก็เชิญเหมือนกันแต่เชิญระดับรัฐมนตรีเชิญโรงพยาบาลตำรวจมาให้ข้อมูลแต่ปรากฏว่ารัฐมนตรียุติธรรมไม่มา
อืม
มอบหมายให้ผู้แทนมาฮะเป็นรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยมาชี้แจงแทนนะครับ
ค่ะ
คุณวัชระ มาเหมือนเดิมแชร์เพิ่มเติมตั้งแต่คุณทักษิณก้าวเท้าเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ปรากฏมีข้อมูลว่าไม่ได้กรอกประวัตินักโทษเหมือนผู้ต้องขังคนอื่น ไม่ได้เขียนแม้แต่ตัวอักษรเดียว กลายเลยไปฟังเสียงคุณวัชระหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เดือดจริงๆครับ
ไม่ได้กรอกแม้ท่านประธานบอกว่า นช.ทักษิณชินวัตรไม่ได้ตัดผมแม้แต่เส้นเดียว ผมจำได้ เช่นเดียวกันครับ แม้แต่แบบทะเบียนประวัตินี้นช.ทักษิณชินวัตรก็ไม่ได้กรอกแม้แต่ตัวอักษรเดียว โดยเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้คุมชั้นผู้น้อย เขาเกรงกลัว เขาไม่กล้าสอบถาม และผู้บังคับบัญชาก็ไม่ได้สั่งการ ให้นช.ทักษิณชินวัตรกรอกใบทะเบียนประวัตินี้เหมือนกับนักโทษทั้ง 400,000 คนทั่วประเทศ
ชมที่เห็นภาพเนี่ยคือดูเรียบร้อยสงบดีนะในการชี้แจงในการประชุมกันเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้โอ้โหวุ่นหนักเลยในกรรมาธิการคุณวัชระเพชรทองบอกขอให้สื่อมวลชนเนี่ยอยู่ในห้องด้วย
อืม ทำไมคะ อืม
จะได้พูดอะไรแบบโอ้มีข้อมูลออกไปแต่ปรากฏว่าสสพรรคเพื่อไทยพลตำรวจตรีสุรพลบุญมาซึ่งเป็นกรรมาธิการเหมือนกันไม่เห็นด้วยนะฮะขอให้เป็นการประชุมลับเลยแล้วมีอะไรค่อยไปแถลงหลังการประชุมเนี่ยแหละฮะก็เลยวุ่นกันพอสมควรคุณวัชระก่อนจะเริ่มพูดชูเหรียญขึ้นมาเนี่ยที่คล้องคลออยู่นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทางกรรมาธิการบอกคุณวัชระคุณอยู่ในประเด็นหน่อยอย่าใช้สำนวนโวหารอย่ามาเล่นการเมือง
ค่ะ
มีอะไรก็พูดกันตรงๆโอ้โหข้างในห้องประชุมนี่ก่อนประชุมได้วุ่นกันพอสมควรนี่คือเรื่องราวของคุณทักษิณชินวัตรที่จะครบรอบ120 วันในวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม ค่ะเรื่องคุณทักษิณก็ยังเป็น Talk of the Town อยู่นะ
คือประเด็นสำคัญคือ
อืม
ทุกอย่างดูเหมือนตั้งใจจะเก็บเงียบอ่ะคนก็สงสัยไง
ใช่
คือถ้ามันไม่เก็บแล้วพูดออกมาอาการอัปเดต
อย่างเห็นภาพคุณทักษิณนอนแบบอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยโอเค
อะไรอย่างนี้ มันก็เข้าใจได้คนจะป่วยมันห้ามไม่ได้ใช่ไหม
จะหายสงสัย เออ